สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมีรถมือ2นะครับ เป็นรถที่ใช้แล้วนะครับ เราเอามาขายก็มี 2 คันนะครับ เป็นซีดานคันหนึ่งเป็นรุ่น C350 นะครับ เป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบชุดแต่ง AMG นะครับ แต่ว่าชุดกระจังหน้ามันจะเป็นแบบอวกาศนะฮะ อาจจะงงๆนิดนึง เพราะล็อตนี้จะเป็นล็อตแรกเลยนะครับ ที่ออกมาชุดกันชนจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของคันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะมีอีกคันนึงนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ เป็น SUV ขนาดเล็กนะครับ เป็น GLA 250 นะครับ AMG Dynamic นะครับ คันนี้ ก็เป็นรถที่ขายดี เพราะฉะนั้น ขายคันไหนก่อนดีเอาคันนี้ก่อนละกันนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ Plug-in Hybrid นะครับของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ก็ เป็น ชุดแต่งแบบ เกือบจะ AMG ทั้งคันแหละครับ ต่างแค่ตัวกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลังนะครับล้อแม็ก หลังคาพาโนนะครับ อันนี้ ดูรายละเอียดของไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัวท็อปนะครับ เป็น LED Intelligent Light System นะครับ ตอนนั้น ก็ตอนนี้เป็น Multi Beam เนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นรุ่นท็อปในตอนนั้นลืมบอกไปนะครับ คันนี้จะเป็นรถ model year 2016 นะครับ ล้อแม็กลาย AMG แบบ Multi Spoke นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับ มีเนี่ยมันจะมีกล้อง อยู่ตรงกระจกเนี่ยก็คือมีกล้องรอบคันนะครับ กุญแจเป็นแบบ keyless go นะครับ สามารถ แตะตรงนี้เพื่อล็อกรถแล้วก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ผมให้ดูภายในนะครับ ภายในรุ่นนี้รุ่น AMG จะเป็นภายในเบาะสีดำนะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ เบาะก็ยังถือว่าสวยๆนะครับ ยังไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นแค่รอยยับนิดหน่อยนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ เบาะด้านหลังก็ ยังถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับ คันนี้สวยๆ มีม่านข้างด้วยนี่ม่านข้างสามารถปิด ตรงนี้นะครับลำโพงเป็นแบบ Burmester นะครับ ก็คือว่าเป็นรุ่นท็อปของ C Class เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับนี่ ครับรุ่นของเขาก็ C350e Plug-in นะครับ มีที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟไปได้นะครับ ชุดแต่งด้านล่างก็จะเป็นปลายท่อคู่นะครับ เป็นชุดแต่งเฉยๆนะครับ ดู พื้นที่สัมภาระนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid จะมีแบตเตอรี่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับ ถ้าเราจะเก็บของก็พับเบาะยาวลงไปได้นะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับนี่สามารถกดปิดจากตรงนี้ได้นะครับ สภาพรอบคันก็คือมีการเก็บสีมาหมดแล้วนะครับเก็บตอนนี้ก็คือสภาพใหม่เลยนะครับ เพราะตอนนั้นเราตอนที่จะขายก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับรถ ตั้งแต่ปี 2016 นะครับก็เลยต้องเก็บนิดนึงนะครับ เบาะ memory นะครับ3ตำแหน่งนะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ AMG นะครับนี่ท้ายตัดนิดนึง3ก้านนะครับ เลขไมล์นะครับ 40,300 กว่าเท่านั้นเองนะครับ หลังคานะครับก็จะเป็นหลังคา panoramic นะครับหลังคาแก้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับฝั่งคนขับจะมี ตำหนินิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับตัวด้ายเนี่ยอาจจะเป็นขุยๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้ขาดอะไรก็ตามการใช้งานครับ ประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง อันนี้สภาพภายในห้องเครื่องนะครับก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ใช้งานรถเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับคันนี้ ภาพสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ C350e คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับผมมีประกันชั้น1แถมให้แล้วก็ warranty ตัวรถนะครับตัวเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้นะครับเรารับประกันให้อีก1ปีนะครับเป็น เราซื้อเพิ่มให้นะครับก็คือเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทุกศูนย์เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับก็รับประกัน10ปีหรือ 150,000 กิโลอยู่แล้วเพราะคันนี้เพิ่ง 40,000 กว่านะครับก็ยังเหลือรับประกันตัวแบตอีกเยอะนะครับรถปี 2016 นะครับอีก10ปีก็ 2026 นะครับถึงจะ หมดตัว warranty แบตเตอรี่นะครับ ทีนี้มาดูอีกคันนึงครับ คันนี้แอบบอกราคากันก่อนเลยดีกว่านะครับ GLA 250 เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,200,000 บาทนะครับราคาไม่แพงนะครับถ้าเทียบในตลาดตอนนี้รถ model year 2016 นะครับลูกค้าออกรถไปเดือนมกราคม 2017 นะครับเนี่ยเพิ่งที่ออกรถไปนะครับ สภาพก็สวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นชุดแต่ง AMG นะครับรอบคันเลยนะครับกันชนหน้าอะไรพวกนี้นะครับเป็นแบบ AMG ไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฟซีนอนนะครับไบซีนอนไฟสูงไฟต่ำเป็นซีนอนหมดเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็จะเป็นลาย AMG 5 ก้านนะครับรูปดาว นะครับดูดุนิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้นี่ผมพามาดูภายในนะครับภายในยังถือว่าใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เป็นหนังแบบไดนามิก้าสลับกับหนังตรงด้านข้างตัวนี้นะครับทรงเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับของ GLA ตอนนั้นก็คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับรุ่นนี้ 250 นี่ สภาพเบาะนี้แบบว่าใหม่ๆเลยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับนี่ สวยมาก ถือว่ายังใหม่มากๆนะครับดูจากการใช้งานแล้วแทบไม่ได้นั่งเลยนะครับด้านหลังนี้ นะครับ สวยๆ ด้านท้ายนะครับชุดแต่งก็จะเป็น AMG นะครับด้านล่างก็จะเป็นชุดปลายท่อคู่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้านี่ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับพับให้เรียบลงไปเลยนะครับแผ่นปิดสัมภาระยังอยู่ครบนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าครับใช้งานสะดวกสบายสำหรับ GLA ตอนนี้ขายดีมากๆครับผม มีรถเข้ามานี่ขายได้ตลอดนะครับ มาดูในส่วนของเลขไมล์ครับ เลขไมล์คันนี้ก็ใกล้เคียงกับคัน C Class นะครับก็อยู่ที่ 43,200 กว่านะฮะ ชุดแต่งพวงมาลัย AMG นะครับเดินด้ายแดง นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ รถปี 2016 นะครับถ้าเทียบแล้วก็ถือว่าลูกค้าใช้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องครับ มาดูสภาพภายในห้องเครื่องนะครับนี่ ก็ยังสวยๆเรียบร้อยนะครับไม่มี รอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชุดทุกอย่างนะครับสวยๆแบบนี้เลย สำหรับคันนี้นะครับถ้าสนใจต้องรีบนะครับ GLA ผมว่าขายเร็วแน่นอนนะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับรถคันนี้ปี 2016 นะครับก็ราคา 1,200,000 บาทนะครับ รถคันนี้มีแถมประกันชั้น 1 ให้นะครับแล้วก็มีวารันตีให้ เหมือนกันนะครับอยู่ที่ 1 ปีนะครับเครื่องเกียร์นะครับรับประกันให้นะครับแล้วก็ไม่ใช่เรารับประกันเองนะครับคือสามารถเข้าศูนย์เบนซ์ได้ทุกศูนย์เลยนะครับตัวนี้เราซื้อรับประกันให้นะครับซื้อรถกับศูนย์ยังไงก็มั่นใจรถคันนี้ลูกค้าเข้า service ที่ศูนย์นะครับเข้าที่ศูนย์ของผมเลย BKK กาญจนาภิเษกนะครับ สามารถเข้ามาเช็คดูได้นะครับผมมีประวัติให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถทั้ง2คันนี้นะครับตอนนี้สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID ไก่เบนซ์ KAIBENZ นะครับผมสนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ ถ้ายังไงก็รีบๆนะครับทั้ง2คันนี้อาจจะถูกขายในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีตัวรถทดลองขับให้ดูนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับมีอีกหลายคันเลยนะครับยังไงกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เดี๋ยวผมลงคลิปแล้วจะได้แจ้งเตือนลูกค้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ